ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงเหตุผลที่ควรพัฒนาพื้นที่ตำบลดอนสีชุมและตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้เพื่อสร้างเป็นสนามบินในจังหวัดพะเยาเจ้า
จุดนี้เราเรียกว่าจุดของตำบลดอนสีชุม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาซึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับได้มีการศึกษาเบื้องต้นแล้วเป็นจุดที่เหมาะสำหรับการสร้างสนามบินนะครับของจังหวัดพะเยา นะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมได้หารือกับท่านนายกท่านก็อยากจะมาดูจุด การก่อสร้างจุดนี้ว่าเป็นยังไงนะครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก สามพัน กว่าไร่นะครับในการสร้างสนามบิน ถามว่าในจังหวัดพะเยาเราเหลือจังหวัดเดียวที่ไม่มีสนามบินในแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ แต่ถามว่าจุดคุ้มทุนในการสร้างสนามบินณบริเวณจุดนี้อำเภอดอกคำใต้ถือว่าเป็นศูนย์กลางพะเยามีพี่น้องประชาชนจำนวนประชากรประมาณเกือบ ห้าแสน นะครับ รวมกับของอำเภอพานอำเภอเทิงอำเภอวังเหนืออำเภองาว นะครับอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านหรือจังหวัดแพร่ ที่สะดวกในการเดินทางมาใช้บริการสถานที่แห่งนี้ถามว่าจุดคุ้มทุนประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนได้รับไม่ใช่เฉพาะชาวพะเยาเท่านั้นยังมีอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผมได้ได้คุยเบื้องต้นกับสายการบินของเอกชนไว้หลายสายการบินนะครับอันก็จุดนี้จุด ที่เหมาะสมที่สุดจากการศึกษาเบื้องต้นนะครับทางกระทรวงคมนาคมได้จ้าง มาศึกษาเบื้องต้นแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนื่องจากเป็นการศึกษาเบื้องต้นยังไม่ได้ศึกษา อี ไอ เอ นะครับดังนั้นขั้นตอนต่อไปก็คงเป็นขั้นตอนของการศึกษา อี ไอ เอ นะครับ
เป็นเป็นไปได้ที่จะเสนอเข้าครม.พรุ่งนี้ไหมคะ
พรุ่งนี้ก็เป็นหนึ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจะเสนอเข้าให้ครม.รับทราบนะครับ
ถ้าถ้าเสนอก็คือขอศึกษาเป็น อี ไอ เอ เหรอคะ
ใช่ครับ ในการศึกษา อี ไอ เอ น่าน่าจะไม่เกินร้อยล้านนะครับ
งบประมาณทั้งหมดอะคะที่ในการก่อสร้าง
เบื้องต้นที่ศึกษาคือ สามพัน กว่าล้านนะครับ
ระยะเวลาที่คาดว่าที่จะเกิดเป็นสนามบินพะเยาที่นี่ได้
ก็คงต้องศึกษา อี เอ ก่อนนะครับเมื่อศึกษา อี เอ เสร็จแล้วก็เราจะทราบระยะเวลาว่าจะสร้างปีไหนและเสร็จเมื่อไหร่